เคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ PorGi วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้านางุโมะนะครับผมนางุโมะที่หาได้จาก raid นะครับใน raid ที่ด่านที่ 4 และด่านที่ 5 นะครับทุกคนคือเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว secret นะครับโดยต้องหาจาก raid เท่านั้นนะครับผมจาก raid คือจากตรงนี้ครับทุกคน จากตรงนี้เลย นะครับ โอเคเข้าไปนะครับผมมันจะอยู่ด่าน ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรีวิวใน story กันดีกว่านะครับ
ดีที่ช็อปบริการรับกด game pass map All Star Tower Defense X มีบริการขายรหัสไก่ และยังมีบริการฟาร์มอีกด้วย และแน่นอนครับว่ารับกด game pass ก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครสนใจใช้บริการที่ร้าน DT Shop ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างเลย
มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราวางเจ้าไอก่อนเนาะไอแล้วก็ Speed Wagon ฟาร์มเงินก่อนครับ ปึ๊บ โอเคฟาร์มเงินก่อนฟาร์มเงินก่อน นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวยืนพื้นไหมนะครับ น่าจะเป็นตัวยืนพื้นนะครับผม ไหนมาดูซิว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมทำไมไม่ให้พระเอกของอนิเมะเรื่องนี้เป็นตัวหลักวะทำไมต้องเป็นนางโมะทุกคน หรือแบบนี้เขาแบบอวยนางโมะวะ นะครับ มีเกรดโท ดีครับ เกรดโทดีครับ วางตัวนี้ก่อน เอ้าสามตัวแล้วเหรอ วางตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ่ะ อัพเงินไปครับ อัพตัวนี้ไปนะครับผม ไม่ใช่เอ็กรีโลหายากครับ เออจริง รีโลหายากจริงนะครับ นะครับอีโวแล้วใช่ไหมตัวนี้ เอออีโวแล้วนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้จะเก่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรออีก800นะครับผม โอเคอัพ เงินไม่พอ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง อีก3ขั้นครับ อีก3ขั้น นะครับ มา การวางอยู่ที่ 1,800 นะครับผม ค่าวางก็คือวางไปปุ๊บ damage จะอยู่ที่ 1,360 นะครับ แล้วก็ passive เอ้ย มี skill อะไรอะ skill อะไรเอ่ย อ๋อจะอัพ damage เหรอ เนี่ยเดี๋ยวอ่าน passive โอ้โห passive ยาวมาก เดี๋ยวอ่าน passive ให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ยาวมากเลย แป๊บนึงขอไปแปลก่อน passive นะครับสามารถปลอมตัวเป็น unit ได้ในเวลา 30 นาทีนะครับผมคัดลอกตัวละครที่ความเสียหายปัจจุบัน 5% unit เป้าหมายปรับปรุงการอัปเกรด นากุโมะนะครับผมสูงสุด 40% คัดลอกความเร็วการโจมตีของ unit เป้าหมายได้ 100% ข้อจำกัดไม่สามารถคัดลอก unit ประเภทฟาร์ม buff หรือ summon ได้ ต้องคัดลอก unit 2ตัวที่ต่างกันก่อนถึงจะกลับไปคัดลอก unit เดิมได้นะครับระหว่างปลอมตัวการโจมตีแต่ละครั้งของนางุโมะจะเพิ่มความเสียหาย 25% สูงสุด 100% ค่า buff reset การปลอมตัวสูงสุด การยกเลิกต่อตัวต่อเวลา การยกเลิกต่อเวลาก็คือ 15 วินาทีนะครับปลอมแปลงร่างได้ 15 วินาทีนะครับผม แล้วก็ ข้อมูล status ก็บาบาบานะครับประมาณนี้ skill หลักคือการปลอมตัวนะครับทุกคนคือคัดลอกเนาะอัพขั้นต่อไปครับ อัพไปเรื่อยๆให้เต็มเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ลงตอนไหนครับ ก็น่าจะสักพักหนึ่งครับไลฟ์ไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนว่าเฮ้ยนี่ปะ นี่ปะ นี่ครับทุกคนเฮ้ยก๊อปแล้วปะ อ๋อนี่ไงก๊อปแล้วนะครับ <laughs> ก๊อปแล้วโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะครับคือเรากดตรงนี้เนาะกดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะก๊อปก็คือตรงนี้นะครับโอ้ยเท่เลยนะครับผม ก๊อปตัวละคร เท่ว่ะ นะครับ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองวางใหม่ดูนะครับว่ามันจะก๊อปยังไงเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาสมมติว่าเราวางตัวนี้เนาะนะครับเราวางซิตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราจะก๊อปเรากด skill ครับ กดครั้งหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้ครับกดตัวละครที่เราจะก๊อปนะครับผมแล้วก็กด yes ไปเลยนะครับผมเนี่ยคือก๊อปแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากยกเลิกทำไงเราก็ต้องวางมอนอีกตัวหนึ่งมันก๊อปน้อยอ่ะมันก๊อป damage น้อยมากครับทุกคน มันก๊อป damage น้อยมากนะครับ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจตัวมาแล้วนะครับคือตัวคัดลอกนะครับผมทุกคน ตัวแบบขี้ก๊อปเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย